และนี่เป็นการถ่ายทำสำหรับคลิปที่ใช้ในชีวิตประจำวันสถานการณ์ในร้านกาแฟค่ะ
Good afternoon.
What can I get you?
Can I have espresso, please?
เจอคนขายเจอใครต่อใครก็แล้วแต่ที่อยู่ในร้านค่ะ สวัสดีไว้ก่อน สวัสดีตอนบ่ายค่ะ Good afternoon Good afternoon นะคะ และเขาก็จะตอบกลับมาหาคุณเหมือนกันค่ะว่า Good afternoon นะคะ และเขาจะถามคุณเพิ่มว่า What can I get you? What can I get you? แปลว่า เขาถามว่าคุณน่ะอยากจะดื่มอะไร และคุณก็มีในใจแล้วใช่ไหมคะ คุณก็ตอบเข้าไปได้เลยว่า Can I have espresso please? เพราะว่าคุณชอบไงคะ คุณก็สามารถบอกเขาไปได้เลย หรือคุณจะพูดสั้นๆว่า espresso please ก็ยังได้
Yes, how many shots would you like and what size would you like?
เขาก็จะตอบกลับมาว่า yes yes แปลว่าเขารับทราบแล้วว่าคุณสั่งเอสเปรสโซ่และเขาก็ถามว่า how many shot would you like and what ใช่ไหมคะ How many shot would you like and what size would you like? เขาถามว่าต้องการกี่ช็อตและต้องการไซส์ไหน
Double shot and tall, please.
คุณมีในใจแล้วใช่ไหมคะ Double shot ไปเลยค่ะ เอสเปรสโซ่รุ่นนี้แล้วนะคะ Double shot and tall และต้องการไซส์ อันนี้ไม่ได้แปลว่ายาวนะคะ แปลว่าไซส์ใหญ่นะคะ Tall please.
Would you like anything to eat?
ทีนี้เราไปต่อ ถ้าเราสั่งกาแฟแล้ว แน่นอนค่ะ เขาจะต้องชวนคุณถามต่อเหมือนเซเว่นอีเลฟเว่นเลยอะที่จะต้องชวนว่ารับของทานเล่นเพิ่มเติมไหมคะ และแน่นอนเขาก็จะถามประโยคนี้กับคุณค่ะ What would you like to eat? What would you like to eat? อยากทานอะไรเพิ่มไหมคะ
Could I see the menu, please?
Could I please see the menu? Could I please see the menu? คือคุณกำลังขอเมนูใช่ไหมคะ รายการอาหารของร้านนี้ที่จะ recommend คือแนะนำคุณได้ ให้คุณมีไอเดียในการสั่งเพิ่ม
Here you are.
เขาก็จะยื่นให้คุณแล้วบอกว่า here you are นี่ค่ะ ส่วนมากเคาน์เตอร์เขาจะวางไว้เลย และให้คุณดูนะคะ here you are นี่ไงคะ เมนู แน่นอนค่ะ คุณเห็นแล้ว ผ่านตาแล้วแน่นอนเมนูนี้ฉันทานได้
Mm, I want ham cheese sandwich.
I want ham cheese sandwich คุณบอกเขาแบบตรงไปตรงมาเลยค่ะว่าอยากจะได้แฮมชีสแซนด์วิชเหมือนภาษาไทยเลย พูดทับศัพท์ง่ายๆเลย เขาก็เข้าใจว่าเป็นแซนด์วิชแบบสามเหลี่ยมอะค่ะ แล้วก็ยัดชีสเข้าไปข้างใน แล้วก็มีแผ่นแฮมเข้าไปข้างใน ทานง่ายมาก แน่นอนค่ะ ถ้าเขาได้รับเมนูจากที่คุณสั่งแล้วเขาจะตอบว่า yes of course ได้ค่ะ
Yes, of course.
How much?
เขาก็จะหันกลับไปทำทันทีแต่แน่นอนว่าหน้าเคาน์เตอร์ต้องถามราคาก่อน เพราะเราต้องจ่ายเงินก่อนไงคะ ถามเขาไปเลยค่ะสั้นๆ อะไรก็แล้วแต่อาหารหรือว่าจะเป็นของทานเล่นหรือเครื่องดื่ม how much สั้นๆเลยเขารู้เรื่องค่ะ แล้วเขาจะตอบคุณกลับมาเป็นตัวเลข
It's two hundred ten baht.
เขาก็จะพูดบอกว่า it's it's นะคะ It's two hundred ten baht ฟังให้ดีๆ ถ้าฟังไม่ดีไปดูตัวเลขที่อยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ตรงบัญชีอะค่ะ ตรงแคชเชียร์ค่ะ คุณจะเห็นตัวเลขชัดเจนเลยนะคะ
Here you are.
ยื่นเงินให้เขาค่ะ และบอกว่า here you are นี่ค่ะเงิน
This is your queue card. Please wait five minutes at the table.
Okay, thank you.
Thank you very much.
โอเค เขาจะยื่นการ์ดให้คุณค่ะ This is your queue card คิวก็คือรอคิวนะ คุณอาจจะเป็นเบอร์สองก็ได้ เพราะตอนนี้กำลังจัดคิวเบอร์หนึ่งให้อยู่ และ wait me five minutes รอฉันห้านาทีนะคะ เขาแจ้งนะคะว่าถ้าเสร็จแล้วคิวเนี้ยก็จะเรียกคุณอีกห้านาที โอเค จากนั้นคุณก็ไปนั่งรอค่ะ
Excuse me.
Thank you. Oh, very good.
Thank you.
ระหว่างที่อาหารมาเสิร์ฟนะคะ คุณก็อาจจะมีมารยาทที่แบบน่ารักน่ารักสไตล์คนไทยนิดนึงว่า อืม ดื่มให้เห็นเลยค่ะ แล้วก็ชมว่า very good อร่อยมาก รสชาติเยี่ยมมากนะคะ คนเสิร์ฟเขาก็จะรู้สึกภูมิใจ แล้วก็ตอบกลับมาว่า thank you ขอบคุณนะคะ และทุกอย่างก็จบบทสนทนาคุณก็สามารถชิลต่อได้ในร้าน Coffee Cool Crush แบบนี้ล่ะค่ะ คลิปนี้จากกศน.อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองค่ะ